ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องทางไกลทางไกลฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ FC ทุกผู้ทุกคนครับ ครับมื้อนี้ก็พ้อกันกับช่องศรเพชรพาแซ่บชาแนลเก่าครับพี่น้องช่วงสีแรงครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็ รู้สึกว่า โดนเติบแล้วครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิปก็ ขอโทษขออภัย FC สู่ผู้ทุกคน ครับก็ยังเฮ็ดคือเก่าช่วง ที่ผ่านมากะ เฮ็ด เรียงหลายอันหลายอย่างกะหัวก็เรียบร้อยก็เลยยากหลายอย่างครับกะหัวก็ได้มีเวลาเฮ็ดกะได้เฮ็ดไปเรื่อยๆคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้กะมีเมนูเป็นต้มส้ม กบนาน้อยครับพี่น้อง แล้วก็ได้ตำแจ่วปลาแดก กับลวกผักบุ้งลวกผักบุ้งนาครับน้ำปลาเขาแล้วก็ลวก ผักกาดขาว ครับกะ ขอแนะนำสินค้าครับเป็น ปลาร้าตาศรเพชรพาแซ่บครับจากกาฬสินธุ์ครับพี่น้องปลาร้าแซ่บต้องได้กะ ฝากพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจกะสั่งได้เด้อครับกะ เบอร์โทรกะตามหน้าคลิปครับพี่น้องหรือสั่งได้กะใต้คลิปทาง YouTube หรือใต้คลิป ทางเพจศรเพชรพาแซ่บชาแนลครับพี่น้องมาเปิดมาช่องนี้บ่เว้าหลายครับพี่น้องกินอย่างเดียว กับของที่ร้อนๆครับพี่น้องถึงแล้วไหมกะ รู้สึกว่าโดนเติบแล้วครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกะช่วงนี้กะ ปกติแล้วก็ได้เฮ็ดปกติก็ครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายครับ ต้มส้มกบครับพี่น้องมื้อนี้มาสดน้ำครับ ได้กบ นามากิโลหนึ่งครับพี่น้องเนี่ย ซื้อมาจากตลาดครับแต่เป็นกบนาจำปลาแดกครับพี่น้องจำเจ้าปลาแดก ใส่ใบมะขามอ่อนครับ ผักบุ้งเป็น ลวกทุกครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นรายการผักทุกครับ กบโตบ่ใหญ่ครับพี่น้องโตพอดีครับ เปลี่ยนปลาร้าครับพี่น้อง ตาของศรเพชรเองครับ กระปุกละ 85 บาทครับพี่น้อง มีตรงปลายทางครับ จำเจ้าครับ ลวกผักบุ้งครับพี่น้อง อีกปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปลาขาวตาศรเพชรครับ เมนูนี้ก็ บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง สดน้ำ แซ่บคักพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวครับครับ ผักบุ้งนาน้ำปลาเขาครับพี่น้อง วันนี้หยอดน้ำงำไป ลกผักบุ้งออกจากเขา แล้วก็ยอดมะงามก็เด็ดมา ลวกกินกับแจ่วครับพี่น้อง โอ้เขากินมือครับได้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะดูมุมมั่ม ไปแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายเลยครับพี่น้อง คำเติบครับพี่น้องวันนี้ บอกเขาบุ้งครับน้อง สดน้อง กบ แต่ตัวบ่งี้ครับพี่น้องพองามๆนะครับ ก็ กินยากแน่ครับพี่น้อง เป็นกระดูกอ่อนครับ คลิปนี้อาจจะ ดูบ่ดีกะจังไดกะขอโทษขออภัย น้องผู้ทุกคนครับ กินแล้วมันต้องได้ คายกระดูกครับพี่น้อง น้องๆครับพี่น้องเลยติดมือ เอา ตัวสุดท้ายครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการกับช่องศรเพชรพาแซ่บชาแนลครับพี่น้องจังไดก็ขอฝากพี่น้องติดตามทางช่อง YouTube และแฟนเพจมักกะไลถือใจกะแค่น้ำได้เลยครับกับขอฝากสินค้าน้ำได้เลยครับเป็นปลาร้า ศรเพชร พาแซ่บครับพี่น้อง จังไดกะสำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายก็ครับพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีสำบายสู่ผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ